ณ หมู่บ้าน dragon เรน่าสาวน้อยที่แสนใจดีและมีเมตตา อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ สาวน้อยเรน่ามีม้ายูนิคอร์นที่แสนวิเศษ ม้ายูนิคอร์นตัวนี้มีพลังวิเศษที่ใครได้ไปครอบครอง ก็จะทำให้มีพลังเพิ่มขึ้น
เจ้ายูนิคอร์นเธอมีความสุขมากมากไหม เรามีความสุขมากมากเลยนะ
ในระหว่างที่เรน่ากับอลินคุยกันอยู่นั้น กลับมีสายตาของเจ้าปีศาจนักเคิลจ้องมองมาที่ม้าแสนวิเศษ ในใจปีศาจนั้นมีความโลภอยากได้ม้ายูนิคอร์นมาครอบครอง ทันใดนั้น เจ้าปีศาจนักเคิลก็เดินเข้าไปหาเรน่าและอาริน และพูดขึ้นมาว่า
ตอนนี้ต้องของเรา ไม่ได้ เราไม่ไป
ทั้งสองต่างต่อสู้กันกับปีศาจ สุดท้ายเรน่าพ่ายแพ้ต่อปีศาจนักเคิล เจ้าปีศาจจึงได้พาอลินกลับไปยังปราสาทของตนเอง เมื่อเจ้าปีศาจกลับมายังปราสาทของตน จึงได้ทำการดูดพลังของอรินม้ายูนิคอร์นแสนวิเศษ เมื่ออลินโดนดูดพลังไปจึงทำให้ต้องตกเป็นทาสของปีศาจ โดนกักขังอยู่แต่ในห้องมืดนับเดือนนับปี รอคอยวันที่เหล่าผู้พิทักษ์และพลังแห่งความดี จะปรากฏตัวอีกครั้ง
ในที่สุดพลังก็เป็นของเรา
เรน่าสาวน้อยผู้น่าสงสาร อดทนต่อความชั่วร้ายไม่ไหว จึงได้เดินทางเข้าป่าเพื่อตามหาอลิน และได้เดินทางไปเรื่อยๆ เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากเหล่าผู้พิทักษ์ แต่ในระหว่างที่เดินทางนั้น ได้เจอกับเจ้าเสือใจดีเข้า เจ้าเสือใจดีผู้นี้อาสาจะนำทางไปพบเหล่าผู้พิทักษ์
เจ้าคือใคร เราคือเสือ เขาจะพาไปหาผู้พิทักษ์
และแล้วเจ้าเสือก็ได้พาเรน่ามาพบกับเหล่าผู้พิทักษ์ทั้งหลาย
ท่านมีอะไรถึงมาพบเราที่นี่ ไปช่วยมายูนิคอร์นของเราน่ะโดนนักโทษจับไป ไปเราไปช่วยกันเถอะ
เมื่อทั้งสามเดินทางไปถึง ได้เจอกับปีศาจนักเคิลและอลิน แล้วทั้งสามก็เข้าต่อสู้กัน แต่ก็ไม่มีใครสามารถชนะเจ้าปีศาจนักเคิลได้ สุดท้ายทั้งสามคนได้ปล่อยพลังตรงไปยังเจ้าปีศาจ เจ้าปีศาจล้มลง และจู่ๆกลับมีพลังแห่งความดี มุ่งตรงไปยังร่างของเจ้าปีศาจ ทำให้เจ้าปีศาจนั้นฟื้นคืนชีพ แต่ เจ้าปีศาจนั้น กลับกลายเป็นมีพลังแห่งความดี
เกิดอะไรขึ้นกับเรา
ทำไมเราต้องถึงพลังความดีอยู่ในตัวเยอะขนาดนี้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ
หลังจากที่อลินฟื้นคืนกลับมาแล้ว จึงได้เล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เหล่าผู้พิทักษ์สงสัยว่าใครกันนะ ที่เข้ามาช่วยพวกเราไว้
พวกท่านรู้ไหมที่แสงมาช่วยคืออะไร คืออะไรหรอ แสงนั่นเป็นความกล้าหาญของพวกท่านไง อย่างนี้นี่เอง
ใช่ นี่คือความสำเร็จที่เราร่วมมือกัน
ถ้าเราร่วมมือร่วมใจกัน ต่อไปนี้เราจะมีความแต่สามัคคี เย้